ก็แวะถามตรงสอนอก่อนก็ได้เผื่อ
ได้ครับเอ้ยถ้าเต้
ได้ครับ
เพราะว่ามันเข้าอยู่แล้ว
เข้าไปในเวิ้งชุมชนเนี่ยน่าจะหาเบอร์หาผู้นำได้นะ
จะเป็นบ้านแบบห่างที่เข้าไปแล้วใช่
เป็นบ้านห่าง
ในนี้มันไม่ได้เป็นชุมชนเนาะในสอนอไม่ได้เป็นชุมชน
หรอเป็นบ้านใครบ้านมัน
ใช่
ใช่เป็น
แต่เป็นชาวบ้านแหละใช่ไหม
แต่รู้จักกัน
ใช่
อ๋อโอเคครับผม
แต่บ้านจะห่าง
ครับ
ขับรถอะไรมาคะ
อีซูซุครับผมอีซู
กระบะครับกระบะ
เดี๋ยวพนักงานแฟดก็จะไปเส้นนั้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะตามไปให้
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ก็เราตรงสอนอนะคะ
ได้อ๋อโอเคได้เลยได้เลย
ได้ครับ
ได้เลยครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ปรากฏว่า ชุมชนของหมู่เก้าเนี่ยจะอยู่ที่สน.อะไรนะสน.
ไปสอนอลำผักชี แล้วก็วัดเจียดับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ใช่วัดเจียดับ
โอ้ยเนี่ยดูค่ะดู
เธอเป็นมาดีดมาตั้งนี้
เอามาใส่ไปเนี่ย โอเค
โอเคอยู่วัดเจียดับนะครับเดี๋ยวเราต้องลงไปในพื้นที่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่า
พี่เขาบอกเขาจะรออยู่แถวสน
พี่เขาบอกว่า สน.
ลำผักชีเขาบอกว่าบ้านตรงนั้นมันเหมือนเป็นบ้านริมคลองฮะห่างๆ
ลำผักชีนะครับ ห่างกันนิดหน่อยบ้าน เรียบริมคลองบ้านจะห่างๆกันนิดหน่อยโอเคเดี๋ยวลองไปดูว่าในชุมชนนั้นเราจะไปหาผู้นำชุมชนหรือพี่แฟดจะพาเราไปที่บ้านหลังเป้าหมายได้เลย ต้องดูนะครับว่าความหวังครั้งนี้ พี่ครีมจะได้เจอคุณพ่อแบบไหนนะ